ช่วงธันยเดช Kick Down กับปั๊มธันยเดช
ไม่ขอแรงกว่าใคร แต่ขอใจเธอก็พอนะครับธันยเดช Kick Down ครับ สัปดาห์นี้ครับเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ผมมากับรถ อี วี ครับ นี่คือ ORA Good Cat รุ่น Ultra นะครับ บอกกันไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วดูรูปโฉมรูปลักษณ์สเปคกันไปแล้ว คันนี้ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สัปดาห์นี้นะครับจะมาบอกถึงสมรรถนะในการขับขี่กันบ้างล่ะครับ
ธันยเดช Kick Down สัปดาห์นี้ครับอย่างที่เกริ่นกันไปว่าจะมาเล่าให้ฟังถึงสมรรถนะทั้งช่วงล่างและการขับ จากที่ผมได้มีโอกาสขับน้องเหมียวไฟฟ้ารุ่น Ultra คันนี้อยู่ สี่ วันเต็มๆ เรื่องของ feeling ในการขับในเมืองนะครับต้องบอกว่าคล่องตัวสไตล์รถไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ที่ประทับใจคือความ smooth ในการกดคันเร่ง ไม่ได้ทำให้รู้สึกกระชากจนเวียนหัว ทั้งจังหวะออกตัว จังหวะกดคันเร่ง และจังหวะเบรกถือว่านุ่มนวลดีครับขณะที่ช่วงล่างก็ถือว่าทำมาได้ดีครับ ในช่วงที่ขับความเร็วต่ำเจอทางขรุขระ หรือว่าเจอหลุม ก็ยังรู้สึกว่ารถยังไปได้แบบเนียนๆ ไม่มีอาการโยน ส่วนในช่วงความเร็วระดับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็รู้สึกได้ถึงความนิ่ง ส่วนหนึ่งนะครับแม้ภาพลักษณ์จะดูเป็นรถไซส์เล็ก แต่ว่าจริงๆ แล้วให้ยางขนาด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ซึ่งนี่คือยางระดับรถ D segment ชัดๆล่ะครับ ส่วนการขับและการชาร์จไฟนะครับผมขับไปกลับจากย่านรามอินทราไปสมุทรสาคร ระยะทางรวมเนี่ยราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากที่ชาร์จไฟเต็มนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร กลับมาถึงที่รามอินทรา หน้าจอบอกว่ายังเหลือระยะทางวิ่งได้อีก สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งก็อยู่ในระดับมาตรฐานของรถไฟฟ้าในบ้านเราเวลานี้แหละครับ สรุปสุดท้ายครับผมคิดว่า ORA Good Cat รุ่น Ultra ครับถือเป็นรถที่เหมาะมากกับการขับในเมือง และหากวิ่งทางไกลในระยะไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตร ก็ถือว่าเหมาะเช่นกันครับ เป็นรถที่ดูเล็กแต่นั่งแล้วไม่เล็กครับ แถมยังนั่งสบายซะด้วย ที่สำคัญราคาระดับนี้ครับ บอกเลยว่าน่าสนใจไม่น้อยล่ะครับ
กับและนี่ก็คือธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้นะครับ รถ อี วี ปัจจุบันเนี่ยหลายค่ายผลิตในเมืองไทยแล้วรวมถึงคันนี้ครับ ORA Good Cat รุ่น Ultra แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแล้วก็ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ยาว สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ กับธันยเดช Kick Down ในสัปดาห์นี้ใครสนใจก็ติดต่อ Great Wall Motor ได้เลยแหละครับ